เจ้าหน้าที่รถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยพระราชทาน 3 คันมาบริการให้กับประชาชนกลุ่มเสี่ยงในพื้นที่อำเภอเมืองนครราชสีมาเดินทางมาตรวจหาเชื้อโควิด -19 ที่สนามหญ้าศาลากลางจังหวัดนครราชสีมาค่ะ โดยสามารถตรวจหาเชื้อจากประชาชนกลุ่มเสี่ยงได้วันละ 1,500 คนไม่มีค่าใช้จ่าย ส่วนที่อำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมามีการสั่งปิดหมู่บ้านหนองกอกตำบลโคกกลางเพื่อป้องกันการระบาดเจ้าหน้าที่กู้ภัยฮุก 31 จุดอำเภอประทายก็ต้องสวมใส่ชุด PPE นำสิ่งของจำเป็นในการดำรงชีวิตทั้งข้าวสารอาหารแห้งที่ประชาชนบริจาคไปแจกจ่ายชาวบ้าน 75 ครอบครัวด้านเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่สาธารณสุขตำรวจผู้บริหารท้องถิ่นสับเปลี่ยนหมุนเวียนมาประจำจุดตรวจตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ส่วนที่อุบลราชธานีมีภาคเอกชนทยอยนำของบริจาคช่วยโรงพยาบาลสนามมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีหลังจากที่จังหวัดเปิดใช้โรงพยาบาลสนามกระจายทั่วจังหวัดแล้ว 4 แห่งเพราะยังพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นต่อเนื่องวันนี้พบผู้ติดเชื้อแบบยกครัวพ่อแม่ลูกที่เดินทางไปเที่ยวสงกรานต์ที่ชลบุรีค่ะลูกอายุแค่ 6 เดือนก็ติดเชื้อด้วยนะคะ ส่วนที่มหาสารคามค่ะมีการฉีดวัคซีนให้กับบุคลากรการแพทย์ชุดสุดท้ายประกอบด้วยบุคลากรโรงพยาบาลมหาสารคามอสม.บุคลากรการแพทย์สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมหาสารคามบุคลากรการแพทย์สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองจำนวน 659 คนแล้วก็กระจายไปยังโรงพยาบาลอำเภอต่างๆเพื่อฉีดให้กับกลุ่มเป้าหมายด้วยค่ะ